ก็ราคา
คันนี้ ราคาซื้อมาเท่าไหร่ครับพี่
ได้มาสามแสนถ้วน
สามแสนถ้วน
ได้โฉมนี้
ปีสิบเก้า
ไม่เจ็ดพัน
ไม่เจ็ดพันด้วย
ไม่เจ็ดพันด้วย
ดูดูดูรถสดนะครับ
เป็นรถ
รถสดสด
ฝรั่งซื้อใช้พัทยา
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับ วันนี้มาเจอกับผมเคโต้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมารีวิว ZX สิบ อาร์ นะครับ ก็นี่เป็นพี่เนกและพี่ชายนะครับ สวัสดีครับพี่เนกครับ
ดีครับ
ครับ วันนี้มารีวิว ZX สิบ อาร์ พี่เนกนะครับ ที่เอามาใหม่นะครับ วันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับ แล้วเราจะมาสัมภาษณ์พี่เนกในหลักๆสองส่วนก็คือรถคันนี้ซื้อมาเท่าไหร่ยังไงนะครับ แล้วก็ส่วนที่สองก็คืออ่าทำไมถึงขาย ZX สิบ คันเก่า แล้วก็ทำไมถึงมาซื้อ ZX สิบ เหมือนเดิม โอเคนะครับ ก็มาฟังกันเลยนะครับ เพื่อนๆ ก็พี่เนกครับ
ครับ
ก็รถคันนี้รถ ZX สิบ อาร์ เนี่ยปีไหนครับพี่คันนี้
ปีนี้ในเล่มมันปีสิบแปด
ปีสิบแปด
ปีหกสาม
อ๋อ ปีสิบแปดโฉมปีสิบเก้าครับ
ก็สามปี ครับผมก็
ถ้าเขาถ้าเขาเรียกกันก็คือปีสิบเก้าเนาะ
โฉมฝาแดง
โฉมฝาแดงนะฮะ
คือคันเก่าก็โฉมนี้เลยครับชอบ เพราะว่าเป็นเครื่องฝาแดงสองร้อยหนึ่งม้า
อืม คันเก่าที่ขายไปก็เป็นสิบเก้าฝาแดงอ๋อ
ใช่ แต่เล่มมันเป็นสิบแปด
ครับ
เหมือนกัน
ปีสิบแปดถึงปีสิบเก้าทำไมทำไมถึงขายคันเก่าไปพี่
ชอบ ก็อยากเปลี่ยนแนว
เปลี่ยนแนว
แนวสปอร์ต อยากเปลี่ยนเป็นแนวแบบ chopper
อ๋อ
ฮาร์เลย์
นี่ เป็นฮาร์เลย์นะครับ
ฮาร์เลย์เดวิสันครับ
คันนี้ซื้อมาเท่าไหร่ครับพี่เนก
ห้าแสนกว่า ก็ขาย ZX สิบเปลี่ยนแนวมาขับแนวนี้
อืม ZX สิบ คันเก่านี่ขายเท่าไหร่ไปเท่าไหร่ครับ
สามแปด
สามแปดโอ้
ก็พวกเห็นในเฟซก็เลยมาซื้อ
อืมแล้วก็มาซื้อคันนี้ห้าแสนแล้วขี่เป็นยังไงครับไปยังไงมายังไงถึงได้มาซื้อ ZX สิบ กลับขึ้นมาครับพี่
ประมาณว่าอารมณ์ชอบสไตล์ขี่รถค่อนข้างเร็วแล้วก็บูทปาร์ตซิ่งอะไรเงี้ย แต่เผอิญฮาร์เลย์มันก็ซิ่งได้แต่มันมันมันไม่ตอบโจทย์เหมือนรถสายสปอร์ตเท่าเท่าที่ควร
อ๋อ อืมก็ คิดถึงแนวสปอร์ตเหมือนเดิมเนาะ
แต่ลึกๆก็ชอบชอบสายสปอร์ตด้วยนั่นแหละ
อืม
ถ้ามีถ้ามีเหลือๆก็สองคัน
นี่ <laughs> อันนี้ก็ไม่มีที่จอดแล้วครับตอนนี้
<laughs> ครับ
ขี่ไม่ไหวละคนเดียวเนาะพี่ ก็นี่ครับเป็นเหตุผลนะครับพี่เนกนะครับ ก็ทำไมขาย ZX สิบ แล้วก็ยังมาซื้อ ZX สิบ <laughs> คือหายากนะครับคนที่จะขาย ZX สิบ ซื้อ ZX สิบ แล้วปีเดิมด้วยนะฮะ
ใช่ แล้วพอดีดูที่เขาโพสต์ขายอ่ะ
นี่เลย ครับคันนี้ใช่ไหมครับพี่
ใช่
โอ้คันนี้
น้องเขาก็ทักมาว่าพี่มีรถคันหนึ่งลงขายก็เลยโทรไป ก็มีคนสนใจเยอะอยู่เหมือนกันแต่ว่า
ครับ
เรายังไงไม่รู้คือเขาล็อกคิวให้เราก่อน มีคนจะไปเอาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่า
อ๋อ
คือเหมือนกับว่ารับปากให้เราว่าวันนี้จะจะขายให้เรา
ครับ อ๋อ คือเขาโพสต์ขายเมื่อวานใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อันนี้ เขาก็เลยทีนี้พี่ก็ติดต่อไป
ใช่
ก็เลยได้คุยกับพี่ก่อน
ใช่
ก็เลยต้องรักษาคำพูดก็เลยต้องรอไปให้พี่ไปทำเรื่องซื้อนะครับ
จริงๆวันนี้มีคนจะรอต่อคือถ้าเราไม่เอาจะ
ถ้าเราไม่เอาถ้าหลุดจองนี่ก็
เอาทันทีแน่นอนสองสามเจ้า
เรียบร้อย
เพราะราคา
คันนี้ ราคาซื้อมาเท่าไหร่ครับพี่
ราคาต้องบอกไว้ก่อนเป็นราคาที่แบบ พ่อค้ายัง ยังกล้าให้สูงกว่า <laughs> ได้มาสามแสนถ้วน
สามแสนถ้วน
ได้สวย
ปีสิบเก้า
ไม่เจ็ดพัน
ไม่เจ็ดพันด้วย
ไม่เจ็ดพันด้วย
ดูดูดูรถสดนะครับ
เป็นรถ
รถสดสด
ฝรั่งซื้อใช้พัทยา
ไม่เจ็ดพันสี่น่าจะเจ็ดพัน อันนี้พี่ขี่มาแล้วสักประมาณร้อยโลเนาะ
ใช่ขับมาจาก ไอ้พัทยามาชลบุรีประมาณเกือบร้อยโล
ขับมาจากพัทยาประมาณเกือบร้อยโลก็ตีไปสักเจ็ดพันสามกว่ากว่า
ครับเจ็ดพันสาม
อ๋อ อันนี้เป็นรถฝรั่งเลยเหรอครับพี่
ใช่รถเป็นชาวต่างชาติฝรั่ง
ก็คือฝรั่ง
วัยรุ่นอเมริกาเหมือนกัน
ฝรั่งซื้อมาขี่เลยไม่มีลูกชายคนไทยไม่มีอะไรใช่ไหมพี่
วัยรุ่นอเมริกาเหมือนกันฝรั่ง
วัยรุ่นอเมริกาแท้ๆเลย
แต่เป็นคนแก่เขาไม่ชอบ สปอร์ตก็เมื่อยเนาะก็เลยขาย
อืม เขาซื้อมาแล้วมันไม่ตอบโจทย์เขาเนาะอ๋อ
อย่างคันนี้แบบจอดทิ้งไว้ดูแล้วน่าจะจอดทิ้งไว้อย่างเดียวอะมีแต่ใย แมงมุมใบไม้อะไรเต็มไปหมดเลย
โอ้ดูท่อท่อเหมือนรถไม่ได้ล้างไม่ได้ดูแลเลยนะพี่
ยางเยิงแตกหมด
ตัวยางเดิมแข็งเนื้อแข็งหมดนะฮะ
จะได้สภาพ
แล้วก็ซีลโช้ค แตกหมดแล้ว
แตก
แต่ว่า
สายจอดเกิน
ตัวรถนี่เดิมสนิทนะครับ รถเดิมสนิทเลย
แต่ชุดสีใหม่มาก สีใหม่ไม่เป็นรอยเลย
อ่า ชุดสีใหม่
คันเก่าผมยังเป็นรอยกว่านี้
ชุดสีนี่เนียนกริบไม่มีแม้แต่รอยขนแมวนะครับ แบบเนียนแบบเงาไม่มีรอยนะครับ ที่มองเห็นนี่จะจะเป็นพวกคราบ ขี้แมงขี้ฝุ่นไม่ได้ล้างเฉยๆนะครับ
ไม่ได้ล้าง
พวกนี้นะครับเนี่ยขี้ฝุ่นขี้แมงนะครับ ไม่ใช่จุด สีแตกนะครับ สีนี่บอกเลยว่าดูของจริงใหม่
เดิมยันท่อ
เดิมยันท่อนี่ ท่อเดิม
ท่อท้ายกระจก
ยางก็เดิมท้ายเดิมหมด
ไม่มีรอยน็อตแกะเลย
เดิมทุกจุดนะครับ
น็อตไม่แกะเลย
มีแต่งอยู่จุดนึงผมเห็น
ที่ยึดโทรศัพท์
<laughs> ที่ยึดโทรศัพท์
แต่ไม่ได้แต่ไม่ได้ชุดครอบโทรศัพท์
อันนี้น่าจะไม่เรียกว่าชุดแต่งนะครับ เรียกว่าชุดอำนวยความสะดวกมากกว่า <laughs> ก็สไตล์คนเดินทางเนาะคน
มีก็ไม่ได้ใช้นะเพราะว่ามันได้มาไม่ครบ
เออ ก็เป็นอะไหล่เสริม accessory ที่ช่วยในส่วนของการอำนวยความสะดวกติดโทรศัพท์ไว้ดูทาง
เอาไว้ห้อยถุงกับข้าวครับเนี่ย วันหน้าผมจะมาห้อยถุงกับข้าว
<laughs> อ๋อเกี่ยวเกี่ยวถุงแกง
ใช่
โอ้ อันนี้ไม่ไม่ถอดเลยใช่ไหมพี่ <laughs> ไอเทมลับเลย
รู้แล้วว่าจะเอาไปใช้อะไรต่อเนี่ย ห้อยถุงแกงครับ
เออ เก็บพวงกุญแจอะไรก็ได้อีกนะโอ้ว่าไป
อ่า <laughs> ใยแมงมุมเต็ม
ก็ไปเอามาเงินสดเลยใช่ไหมครับพี่เนก
ครับผม
โอ้กำเงินสดสามแสนนะครับไปให้ฝรั่ง
ใช่ แล้ว ฝรั่งก็ค่อนข้างจะ
เป็นไงบ้างครับ
ละเอียดนิดนึง
อ๋อ
ต้องตรงเวลาต้อง
อ๋อคือ
ต้องเงินสดและต้องเป็นเงินสดที่แบบ เป็นแสนไอ เขาเรียกอะไรเชือกไอ้นั่นน่ะ
เอ่อรัด
ริบบิ้น
อ๋อจะได้ไม่ต้องนับ
รัดด้วย เออ
เอาเราก็เอาเงินสักสองแสนห้าแล้วก็พันริบบิ้นให้แกได้
ต้องออกมาจากแบงค์ <laughs> โอนก็ไม่ได้นะโอนก็ไม่เอา
อ๋อคือแกอยากเห็นเงินสดๆ
ต้องไปแลกแบงค์เงินสด
อ๋อแล้วต้องมีริบบิ้นออกจากธนาคารใหม่ด้วย
ใช่ใช่ต้องมีริบบิ้นด้วย
โอ้โห เงื่อนไขอะไรของแกวะ
ต้องตรงเวลาด้วย
เออตรงเวล
แล้วราคานี้ห้ามต่อด้วย
เออ
ถ้าต่อปุ๊บ
ตรงเวลา
เคยมีคนไปซื้อแล้วต่อเขาตินู่นนี่นั่นแล้วก็ขอต่อเขาเขาไล่กลับบ้านเลย
ครับ อ๋อ
คือถ้าไม่ถูกใจปุ๊บเขา ไล่กลับเลย
คือจะไปแบบสไตล์ซื้อแบบอุ้ยตินู่นนี่นั่นขอ drop ราคาใช่ไหมพี่ไม่ได้เลย
ใช่มี ใช่ เพราะก่อนหน้านี้เขาโพสต์ขายไปสามแสนแปด แล้วก็มีคนมาต่อ
ครับ
แล้วก็เหลือสามแสนห้าก็มีคนมาต่อ
ครับ
น่าจะเป็นพ่อค้า
ครับ
ทีนี้ก็เลยตัดใจขายสามถ้วน
อ่า
ก็คือห้ามต่อ
สามถ้วนนี่ไม่ต้องต่อแล้วเพราะว่าแกต่อตัวเองไว้แล้ว <laughs> แกต่อตัวเองไว้แล้วถ้าถ้าหลุดสามนี่ก็คือไม่ใช่แล้ว
ครับ
ก็จะกลายเป็นรถแบบว่ารถล้มหรือเปล่ารถหน้าสิบแปดมีประวัติหรือเปล่าอะไรอีกคนก็จะไม่เชื่ออีกนี่ถือว่าได้มาราคาถูกมากครับพี่เนก
ใช่ ครับผม
คือ คุ้มกว่านี้
สวยมากครับ
คุ้มกว่านี้มีไม่มีอีกแล้วผมบอกเลยไม่มีอีกแล้ว
แล้วเครื่องก็สมบูรณ์สวย
เครื่องสมบูรณ์ทุกจุดนะฮะ
เราขับมาจากพัทยาเลย
พอพอพอจะสตาร์ทได้ไหมครับพี่เพราะว่าท่อเดิมเนาะก็ไม่ได้เสียงดังมากมายเดี๋ยวดูฟังเสียงนะครับ
ได้ครับ
โอ้ย เสียงแน่นๆเลยนะครับเสียงเดิมๆแน่นๆเลย ไม่กริบ โอเคครับ ไม่กริบเลยโอ้โหเสียงแน่นปัก อุ้ยไม่เจ็ดพันดูดูดูโอ้โห
ว้า
รถสามแสนเครื่องฝาแดงไม่เจ็ดพัน
หาไม่ได้แล้วครับ
หาที่ไหนได้ครับไม่มีอีกแล้วครับนี่ผมว่าผมได้มาถูกแล้วนะ บัก บักไอ้งูเหลี่ยมนี่ผมได้มาสี่แสนราคาเงินผ่อนนะฮะ ก็คือเปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อนะมาเจอพี่เนกสามแสนนี่ <laughs> แต่ก่อนผมจะบอกให้ผมซื้อมาใหม่ๆพี่เนกขอซื้อต่อผมสองหมื่นได้เลย <laughs> ให้ค่าเสียเวลาผมสองหมื่นได้เลยผมไม่ขายนะครับเนี่ยพี่เนกให้ผมเนี่ยเนี่ยก็เลยช่วยแกหารถใหม่ๆมาเนี่ยเนี่ยได้ถูกกว่าผมอีก
ขอเพิ่มอีกสองหมื่นให้เพิ่มให้ตังค์ น้องเคโต้นั่นแหละทักมาบอก ก็นั่งดูโพสต์ขายรถอยู่
<laughs>
ส่งมาปิ้งแชทมาแคปมาให้ดูพี่
เออแล้ว
มีฝรั่งมาขายเนี่ย
<laughs>
ก็เลยโทรไปเลย
คุยกันเมื่อคืนนี้นะพี่ก็รถคันนี้ผมก็
ครับ
ไปเจอในกลุ่มนะครับฝรั่งกับโพสต์ขายก็เลยแคปแล้วก็ส่งลิงก์ให้พี่เนกนะครับก็พี่เนก จัดการ จัดซะเรียบร้อยภายในไม่ถึงสองไม่ถึงวันไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงก็เมื่อคืนนี้เราคุยกันสักประมาณหกทุ่ม
ไม่ถึงวัน ถ้าลังเลนี่คงไม่ทันอะไม่ทันคนอื่น
คุยกันหกทุ่มวันนี้ เที่ยงแกเอามาแล้ว <laughs> สิบสองชั่วโมงจบโอ้โหมาไวไปไวนะครับใครใครใครไม่เห็นใครเห็นแล้วไม่เอานี่ถือว่าพลาดบอกเลยคันนี้
ใช่
สุดๆนู่น
ราคานี้ไม่มีแน่นอนครับ
เดิม ไม่มีรอยขันนะครับแฟริ่งอะไรนี่ไม่มีรอยขันเลยนะฮะ แค่มันจะมีพวก ขี้แมงลังอะไรไม่รู้มาทำตรงนี้ลังต่อลังเตียนนี่ <laughs> เข้ามาทำในรูน็อตเลย ดูเครื่องโอ้โหพี่ผมชอบตรงนี้มากพี่ดูเสื้อเครื่อง
ขาวจั๊วะ
โอ้โหขาวจั่วเลยโอ้ยร้อนนั้น
<laughs>
โอ้โหดูดิปกติรถเราต้องมี คราบขี้โคลนคราบอะไรโอ้โห
ดู จอดทิ้งไว้จน
จอดจนเขาเรียกแมงหยอดหรือเปล่า
มดทำรังครับ
คอท่อใหม่กริบ การหม้อน้ำไม่ได้ใส่รถฝรั่งนี่คอท่อก็ ปกติครับเพราะว่าโดนขี้โคลนขี่รถขี่ใช้งานครับรถบ้านจริงๆ เดิมหมดเดิมทุกจุด สุดยอดแล้ว ก็นี่ก็เป็น อีกมุมมองหนึ่งนะครับสำหรับ biker ขาย แซด เอ็กซ์ สิบ ปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ซื้อ แซด เอ็กซ์ สิบ สองพันสิบเก้า
โฉมนี่เลยคันเก่า
โฉมเดียวกันเลยอารมณ์เดียวกันเลยสุดจริงๆถ้าไม่ดี
คันนั้นปล่อยไปไม่หมื่นหก
อืมไม่หมื่นหกไม่ไม่เยอะด้วยนะคันนั้น
ซื้อมาก็ห้าพันกว่าเหมือนกัน ซื้อจากร้านแต่ไม่รู้ว่าไมกรอหรือเปล่า
ซื้อมาตอนนั้นห้าพันกว่า ตอนตอนพี่ซื้อซื้อมาเท่าไหร่ครับพี่ ตอนนั้น
สามเก้า
ซื้อสามเก้า
สามเก้าห้า
สามเก้าห้าขายสามแปดโอ้โห
ซื้อปี ซื้อปียี่สิบเอ็ดต้นปี เอาหกห้าศูนย์ไปเทิร์น
อ๋อหกห้าศูนย์คันดำ
แล้วก็ซื้อต้นปียี่สิบเอ็ด กลางปียี่สิบสองขายใช้ปี
สักประมาณปีหนึ่ง
เปลี่ยนบ่อยแต่ไม่รู้คันนี้คงไม่เปลี่ยน
ปีหนึ่งแล้วพี่ขาดทุนไปแค่หมื่นเดียว
ไม่มื่นนะแต่งไปเยอะอยู่เหมือนกันนะ
<laughs> อ๋อ อะไรแต่งด้วยเนาะพวก
อันนั้นมาก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน
พวกอะไรแต่งที่เราหมดปีก็หลายหมื่นอยู่อ๋อถ้ามองแต่ราคารถมันก็อย่างนั้นเนี่ย
ใช่ ท่อยางกาดหม้อน้ำกันล้ม นู่นนี่นั่น
โอเคครับเพื่อนๆก็จบไปแล้วนะครับการสัมภาษณ์พี่เนกนะครับ ขาย แซด เอ็กซ์ สิบ ซื้อ แซด เอ็กซ์ สิบ นี่ครับมีอยู่จริงนะฮะแล้วปีเดียวกันด้วย นี่คือ
โฉมนี้เลย
จะมีใครสักกี่คนนะครับที่ทำแบบนี้ได้อย่างพี่เนกนะครับ <laughs> สุดยอดจริงๆอันนี้ไม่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 ได้ล้อเลียนแกนะครับก็คือถ้าไม่ดีจริงเนี่ย แกไม่ซื้อแกไม่ซื้อ
ใช่
แซด เอ็กซ์ สิบ อีกแน่นอนเพราะว่า
ของเขาดีจริง
ของเขาดีจริงๆนะฮะ
ๆอย่าง แซด เอ็กซ์ สิบ เนี่ยเป็นของได้ของแต่งมาจากศูนย์เยอะ
ครับ
พวก Brembo พวกกันสะบัดโอลงโอลิง
พวก กันสะบัดเอลินไฟฟ้าเบมระบบ
โชคโชว่า
Brembo หน้าหลังโชคโชว่า sub tank
เบมโบ ใช่
ผมว่าเป็นตัวพันที่คุ้มค่าครับพี่
ได้ของแต่งมาจากศูนย์เยอะ
ออกจากศูนย์นี่ ระบบเบรกนี่กิ๊บเลย โช้คหน้าโช้คหลัง นะฮะ ถือว่าเป็นรถที่ดีนะครับ แซด เอ็กซ์ สิบ นะครับ เป็นรถที่อะไหล่มือสองราคาถูกนะฮะ
จับต้อง
ถือว่าคาร์ดตัวพันนี่
ราคาไม่
แซด เอ็กซ์ สิบ นี่เป็นคาร์ดเป็นเป็นรถที่น่าเล่น ในราคาที่ย่อมเยานะครับจับต้องได้
ราคาจับต้องได้
นะฮะ แล้วก็อะไหล่มือสองนี่ขายกันเพียบนะฮะ ตอนนี้มือสองตลาดมือสอง แซด เอ็กซ์ สิบ คึกคักนะครับ ราคานี่เดียวกันเลยกับ อาร์ หก นะครับ ตอนนี้ก็หลายๆคนก็มองดูแล้วแต่ความชอบนะครับ
ใกล้เข้าหน้าหนาวแล้ว เริ่มหารถมาขับแล้ว
นี่เริ่มหารถมาขับ ซื้อถูกฤดูกาลด้วยนะครับ ซื้อหน้าหนาวนะครับ เพราะว่าเป็นฤดูกาลออกทริปของชาวไบเกอร์นั่นเองนะครับ
รอมารีวิวตอนแต่งทีนึง <laughs> ฝากไว้ก่อน
อ๋อ เดี๋ยวเรามาดูตอนแต่งนะฮะนี่เห็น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 บอกว่า
อันนี้ยังแบบมาเดิมๆ
เห็นบอกว่าหมกหมกท่ออาคาไว้นะครับ ตั้งแต่คันเก่าเนี่ยหมกท่อไว้รอคันนี้
ท่อท่อรอแล้ว
<laughs> หมกท่อไว้แล้วนะฮะ ก็ รอชมนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวพี่เนกเรื่อยๆนะครับ ในการแต่งสไตล์ของพี่เนกนะว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็น่าจะมีออกทริปกันเรื่อยๆนะครับ กับพี่เนกนะฮะ ก็ meeting สังสรรค์ตามภาษาพี่น้องนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับพี่เนกที่เป็นแขกรับเชิญนะครับแล้วก็มาให้ข้อมูลในการ
ครับ
สัมภาษณ์ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ คันนี้เพิ่งเอามาใหม่วันนี้เลยจริงๆนะครับ
สามแสนถ้วนปีสิบเก้าฟ้าแดง
สามแสนถ้วน ปีสิบเก้าฟ้าแดง
ไม่เจ็ดพัน
นี่อุ้ยโปรโมทขนาดรถเกียร์ <laughs> น่าจะน่าน่าจะพอใจมากเลยครับตรงนี้
นึกว่าจะโดนฝรั่งหลอกต้มแล้ว
<laughs> ตรงนี้ โดนฝรั่งหมก
กำตังเงินสดไปด้วย
โอ้โอเคครับเพื่อนๆหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจช่อง Bigbike Story ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมกับพี่เนกขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ